มาอีกแล้วไอ้วาทกรรม นะสร้างความเข้าใจผิดให้กับประชาชน คราวนี้ วาทกรรมกาลีบ้านกาลีเมือง นะ จับประเด็นภัยพิบัติทางธรรมชาติในอดีต3 ครั้งไปเชื่อมโยงกับอดีตนายก และก็นายกคนปัจจุบัน หาว่าเนี่ยนะครับ เวลาขึ้นมาเป็นนายกทีไรเนี่ยตระกูลชินวัตรเนี่ยนะ เป็นกาลีบ้านกาลีเมืองขึ้นมาทีไรก็เกิดภัยพิบัติ โดยไม่มีเหตุผลอะไรรองรับ เป็นความคิดทางไสยศาสตร์เรียกว่า นะจับประเด็น ด่าเขาดื้อๆนะ มาจะมาพูดเรื่องกาลีบ้านกาลีเมืองเดี๋ยวจะพูดให้ฟัง ผมพูดเนี่ยเป็นวิทยาศาสตร์ไม่ใช่ไสยศาสตร์ นะ กาลีบ้านกาลีเมืองมันมีจริงๆพิสูจน์ได้ด้วย <laughs> นะแต่ดูให้ดี ว่าอะไรกาลีบ้านกาลีเมืองอะไรจันไรประเทศดูดีๆนะ อ่ะ ภัยพิบัติทั้ง3 ครั้งเนี่ยผมยอมรับว่า ครั้งเดียวเป็นภัยธรรมชาติจริงๆนะเกิดจากภัยธรรมชาติที่ไม่สามารถจะไปควบคุมได้จริงๆนั่นคือสึนามิ ซึ่งเกิดปี 47 แต่จะบอกว่าเป็นเพราะว่าคุณทักษิณนะขึ้นมาเป็นรัฐบาลแล้วก็เลยเกิดภัยพิบัติอันนี้คงไม่ใช่ เพราะทักษิณขึ้นเป็นรัฐบาลปี 44 ใช่ไหม ไอ้สึนามิเกิดปี 47 ปลายปี 47 นะก็เขาอยู่ของเขาดีๆอ่ะ นะครับ ตอนเป็นรัฐบาลก็เจริญรุ่งเรืองโอ้โห สมัยนั้นน่ะ ใครจำได้เงินเต็มกระเป๋ามีความสุขกันทั้งประเทศ อย่างนี้เรียกกาลีบ้านกาลีเมืองเหรอ เนี่ย แต่เนี่ยครับปลายปี 47 ก็เกิดภัยธรรมชาติขึ้นอันเนี้ยผมถือว่าพระเจ้าเขาเตือน นะว่าปี 48 เนี่ยไอ้กาลีบ้านกาลีเมืองมันจะออกมา และสุดท้ายมันก็ออกมานะ แล้วก็โค่นล้มประชาธิปไตยล้มรัฐธรรมนูญ 40 จนบ้านเมืองชิบหายวายป่วงล้มลุกคลุกคลานแตกแยก กันมาจนถึงปัจจุบันนี้ เจริญก็ไม่เต็มที่ สลับกับความชิบหายวายป่วง ล้มลุกคลุกคลานมาถึงทุกวันนี้ ไอ้ตัวการก็นะครับยังอยู่ดีมีความสุข ท่านคิดเอาเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ย ใครมันกาลีบ้านกาลีเมือง นะเอาจริงๆไม่ต้องไปเดาไม่ต้องไปมโนเยอะเอาว่าสิ่งที่เราเห็นน่ะมันเป็นอย่างเงี้ย ผมพูดจริงไหม อ่ะทีนี้คุณยุคคุณยิ่งลักษณ์อีก น้ำท่วมปี 54นะ อันนี้เกี่ยวกับพระเจ้าไหม ผมบอกให้ฟัง พายุเข้าเนี่ยไม่ได้ผิดปกติอะไรนะ เรามีระบบเขื่อนรองรับอยู่แล้วไอ้น้ำท่วมลักษณะปี54เนี่ยมันผิดปกติ ผิดปกติยังไงอ่ะเอา ที่ต่ำอย่างกรุงเทพมหานครมันไม่ท่วมเว้ย ท่วมแค่ ข้อเท้า แต่ที่สูงอย่างปทุมธานีนี่ท่วมถึงอก อันนี้ผิดธรรมชาติไหม อันนี้ไม่เกี่ยวกับพระเจ้าแล้ว ทำไมเป็นอย่างนั้น54นี่เล่าให้ฟังไม่มีใครก็พูดกันนะพูดกันให้ชัดๆไปดูสถิติ น้ำในเขื่อนก็ได้ ไปเปิดดูก็ได้เห็นอยู่ นะครับ คือปกติเขื่อนใหญ่ๆเนี่ยนะที่คุมแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งหมดเนี่ยนะ หรือเขื่อนไหนก็แล้วแต่นะครับหน้าแล้งเนี่ย เขาต้องปล่อยน้ำ มาให้ชาวนา ต้องพร่องน้ำในเขื่อนใช่ไหม ซึ่งน้ำในเขื่อนมันก็เก็บมาจากหน้าฝนปีที่แล้วอ่ะ พอปีนี้หน้าแล้งก็ต้องรีบพร่องน้ำในเขื่อนไปช่วยชาวนา น้ำในเขื่อนก็ลดลงถูกปะ เสร็จแล้วก็ประจวบพอหน้าฝนมาพายุเข้าก็จะได้มีพื้นที่เก็บกักน้ำในเขื่อน อันนี้เป็นปกติที่รัฐบาลทุกรัฐบาลทำแบบนี้หมด ทุกสมัยทำแบบนี้หมด แต่มันมีปี54นั่นแหละครับบังเอิญปีนี้มันเป็นรอยต่อระหว่างการเลือกตั้งรัฐบาลชุดใหม่กับรัฐบาลชุดเก่ากำลังจะมา เลือกตั้งรู้สึกจะแถวแถวเดือนพฤษภา หน้าแล้ง ปีนั้น ไม่พร่องน้ำในเขื่อน เก็บน้ำฝากรัฐบาลใหม่เอาไว้ สุดท้ายรัฐบาลยิ่งลักษณ์ขึ้นมา รู้สึกจะทำงานได้เดือนกันยายนอ้าวตายแล้ว พายุมาน้ำเต็มเขื่อน พายุมาตั้งแต่มิถุนาลูกหนึ่งลูกสองไล่มาเรื่อย พอกันยาน้ำมันล้นเขื่อนนะครับ ทำไงอ่ะ ไม่ปล่อยเขื่อนก็แตกอ่ะ นะครับเขาก็ปล่อย พอปล่อยปั๊บ ปรากฏว่า น้ำนี่มันต้องไหลผ่านปทุมเข้ากรุงเทพแล้วก็ลงมหาสมุทรลงอ่าวไทย เอาพวกก็ปิดกรุงเทพซะอีก ไม่ให้น้ำเข้า มันไม่ท่วมยังไงอ่ะปทุมอ่ะ จะไรไหม <laughs> กาลีบ้านกาลีเมืองไหมเอา ก็คิดเอานะ แต่มานี่ปีนี้อีก ก็รู้อยู่แล้วว่าโลกร้อน แล้วน้ำท่วมภาคเหนือเนี่ยไม่ใช่ท่วมปีนี้ปีแรกนะหนักเบาว่าไปท่วมทุกปีท่วมเรื่อยๆเลย โดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มน้ำยมสุโขทัยแพร่ พะเยาเนี่ย นะครับ มีปัญหาน้ำหลากลงมาจากภูเขาอะเป็นประจำนะก็ไม่แก้กันหรอกนะ 7-8 ปีอยู่แม่งไม่แก้หรอกจนกระทั่งมาถึงรัฐบาลเศรษฐาเนี่ย ต้นปี 67 งบปี 67 นี่เขาเสนอ รัฐบาลพรรคเพื่อไทยเขาเสนองบประมาณสร้าง ฝายแกนดินซีเมนต์ 3-4 พันแห่ง บล็อกนะครับตามลำธารตามลำน้ำนะเสนอไปงบแค่ 1,200 ล้าน สร้างเดือนเดียวก็เสร็จ 3,000 แห่งเนี่ยชาวบ้านช่วยกันสร้างแป๊บเดียวอบตอบจว่าไปฮะแป๊บเดียวเสร็จครับนะถ้างบนี้ผ่านในป่านี้มีเขื่อนคันดินซีเมนต์เต็มไปหมดแล้ว ตามลำน้ำเล็กๆอ่ะมันก็จะช่วยนะลดความเร็วของน้ำลงได้ ก็ <laughs> มีพวกออกมาใช่ไหมอาศัยเสียงข้างมากในกรรมาธิการชุดเล็กอ่ะคว่ำซะตัดงบตัวนี้ทิ้งทั้งหมด ก็เลยไม่มีงบสร้างกันพอดี ก็เนี่ยฮะพอถึงหน้าฝนเนี่ยทำไงนะก็ทีนี้บังเอิญพายุเข้าเยอะด้วยไอโครงการที่เขาคิดจะเอาไว้ป้องกันน้ำท่วมมันก็ไม่มีก็เกิดน้ำหลากแบบเนี้ยนะครับแต่ไม่ใช่แค่ภัยธรรมชาตินะเนี่ยเรามีพิษเศรษฐกิจอยู่ตอนนี้นะประชาชนข้าวยากหมากแพง เงินในกระเป๋าไม่มีเงินลงทุนในตลาดมันน้อยรัฐบาลเพื่อไทยเขาก็นะครับจะเอาเงินใส่ในระบบสัก500,000 ล้านโดยการนะครับแจกกับประชาชนให้ไปใช้กระตุ้นเศรษฐกิจ ไม่ใช่เงินเอาไปแจกแบบนายประยุทธ์นะเงินเอื้อคนจนอะไรไม่ใช่ก็ต้องการไปกระตุ้นเศรษฐกิจตัวเนี้ยก็พยายามจะทำมาตั้งแต่นั่นแหละครับเป็นรัฐบาลก็มีเนี่ยขวางอยู่เงี้ยนะขวางได้ขวางอะไรขวางหมดขวางทุกอย่างทำลายทุกอย่างอย่าให้มันเกิดเขาจะช่วยประชาชนก็อย่าให้มันเกิดจนสุดท้ายเนี่ยเขาก็ดิ้นรนแจกจนได้อะเนี่ยเดี๋ยวคนจนจะได้แล้ว14 ล้านคนคนละหมื่นนะที่เหลือก็ต้องทยอยแจกเนี่ยครับก็เพราะเนี่ยกาลีบ้านกาลีเมืองเนี่ยใช่ไหมแล้วเดี๋ยวเขาแก้เศรษฐกิจไม่ทันมึงก็โทษเขาอีกใช่ไหมเนี่ยครับมีกาลีบ้านกาลีเมืองเนี่ยมีจริงๆผมยืนยันแต่มันไม่ใช่ตระกูลจีนหรอกไอ้นั่นเขามาทีไรเจริญทุกทีนะแต่ดูนะครับนะช่วงไหนใครมีอำนาจและบ้านเมืองชิบหายนั่นแหละครับกาลีบ้านกาลีเมืองนะของแท้